สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาดู การเลี้ยงวัวนะครับ ของพี่วินัทนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวินัทครับ
ครับชื่อจริง
วินัทอดงามครับ
ครับผมชื่อเล่นเหรอครับ
นัทครับ
พี่นัทเนาะ
ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่นัทละกัน
ครับ
ครับผมวันนี้ เนี่ยมีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ ที่คอกวัว ตรงนี้บ้านอะไรครับ
บ้านบุทมครับ
ตำบ
ตำบลจารพัฒ
ลจารพัฒนะครับ เลี้ยงกี่ตัวครับนี่
สองตัว
สองตัว ไหนแนะนำหน่อยมีชื่อไหมครับนี่
ไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ พี่นัทอันนี้ซื้อมากี่ปีนะครับวัวสองตัวนี้
อันนี้2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว บอกราคาได้ไหมตอนนั้นซื้อ
อันนี้ก็
เท่าไหร่
อันนี้ประมาณ30,000
30,000
ตัวนี้30,000ตัวนั้น ตัวมัน20,000
20,000โอ้สวยๆเนาะ มันสีออกขาวๆเนาะสีเทาเนาะ
เอา
ชอบวัว เทาๆเนาะสีขาวอะวัวเทา อ๋อซื้อมาตอนวัวสาว
ตัวสาวอันนี้ท้องแล้วหนึ่ง
วัวสาว ตอนนี้ท้องบ่หรือคลอดไปแล้ว
ครับท้องแล้ว ท้องแล้ว ตัวนี้คลอด
แล้วตัวไหน ตัวนี้คลอดแล้วบ่
เนี่ยตัวนี้มันคลอดแล้ว
อ๋อ
ตัวนั้น ท้องอยู่
แล้วท้องนี่ผสมตัวไหนหรือปล่อยแล้วเขาผสมเองธรรมชาติ
เนาะ ปล่อยธรรมชาติเลยนี่
อ๋อปล่อยออกไปกินแล้วก็ผสมเอง
ครับ
แล้วที่ว่าเป็นยังไงนะวัวมันคลอดลูกแล้ว เอาไปปล่อยบ่
เอาไปปล่อยหมามันกัด ปล่อยได้2 วันหมากัด
โอ้คือวัวคลอดลูกได้2 วัน
ครับ
แล้วก็เลยเอาออกไป
เอาออกไปตาม
ผูกข้างนอก
ข้างนอก
ทุ่งนา
ตามทุ่ง
โอ้ แล้วก็โดนหมากัด
ครับ
โอ้ลูกตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้
อย่างสวยเลยผม
โอ้เสียดายเนาะ อ๋อก็คือเรา คลอดลูกมันยังไม่แข็งแรงเนาะแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้ว
ครับ
อย่างว่าแหละหมามันเยอะนะครับท่านผู้ชม โอ้แต่ตัวนี้เครื่องเขาดำเนาะ เครื่องดำแต่ตัวนั้นเครื่องไม่ดำ
ครับ
ลูกแดงไหมอ่อน
ลูกแดง
ลูกแดงเลยนะ
ลูกแดง
โอ้
สวยเลย สูงด้วย
สูงด้วย ดูอันแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้น่าจะยังไม่ท้องเนาะหรือยังไงไม่รู้
เออท้องแล้วหนึ่ง
แต่ตัวนู้นท้องแล้ว
ท้องแล้ว
ตัวนู้นท้องแล้วนะครับท่านผู้ชม เลี้ยงแบบไหนนี่ครับตาเลี้ยงพี่วินัทเลี้ยง
ยัง ธรรมชาติเลย
ปะก็คือปล่อย
ก็ปล่อยแล้วก็
ให้เขาไปกินเลย
กิน
อ๋อตอนเช้าแล้วเขาเข้าคอกเอง
เขาเข้าเอง
เลี้ยงสองตัวเองเนาะ
ครับ
มีอาหารอื่นให้มันกินไหมนี่
นี่ก็ฟาง
มีแต่ฟางอ๋อเกี่ยวหญ้าบ้างเนาะ
แล้วก็เกี่ยวหญ้าบ้าง
พวกลำพวกอะไรไม่ได้ให้เนาะ
ไม่ได้ให้
แต่มันก็ไม่ได้ผอมนะครับ ก็ทรง สวยทีเดียวนะครับ เลี้ยงมา2 ปีนะครับ ตอนนี้ ลูกก็เสียดายนะครับ ลูกโดนหมากัดนะครับ เป็นโรคไหมปีที่แล้ว
เป็น
ลัมปีเป็นเหมือนกัน
ลำปี เป็น
ทำยังไงฉีดยาบ่หรือรักษาเอง
ฉีดยา
<laughs> ฉีดยาให้หมอมาฉีด
หมอไม่ฉีด เนี่ยตัวนี้
อ๋อตัวนี้บ่
เป็นทั้งหมดเลยแต่ตัวนี้เป็น
อ๋อเป็นแต่เป็นไม่เยอะเนาะไม่ค่อยมีรอยแผลอะไร
แต่มีเยอะ ไม่มีรอย
แต่วัวทรงสวยเนาะวัวทรงสวยเลยทีเดียว
ไม่ทองมัน
นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ มันเป็นนะอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
ความผิดพลาดเนาะที่มันลูกตัวน้อยแต่ว่าออกไปข้างนอกเร็วทีนี้ก็ มันหมานะครับ แถวนี้น่าจะหมาเยอะนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคอกข้างๆก็โดนเนาะพี่บี้
โอ้ยเยอะแยะเลย
ก็โดนหลายคอก
<laughs> หลาย
หลายเจ้าเนาะ
ข้อเหมือนกันหลายเจ้า
ในว่าปล่อยนี้เสี่ยงเนาะ
รอยเสียงเลยแหละ
เพราะว่ามันเขามีคนเลี้ยงหมาใช่ไหมหมาเยอะ
มาเยอะ มาจรจัดนะ
มาจรจัดที่มาเป็นฝูงครับท่านผู้ชมลากไปเลยนะครับ ขนาดวัว4 เดือนบอกของพี่บี้ วัวยังใหญ่ยัง โดนลากนี่นะครับ
อันนี้ได้2 วันเอง
โอ้อันนี้แค่2 วันตัวน้อย เหมือนของผมตอนนั้นก็โดน
ครับ
อันที่ดีคนดินเขาเห็นก่อนตอนนั้น ผมไปแบกมาเย็บแผล ให้ฉีดยาจนหาย
ครับ
ขายให้ตา ไหนเนาะขายให้เขาต่อ แม่ลูก อ่ะ พี่วินัทมีอะไรฝากไหมครับสำหรับคนอยากเลี้ยงวัวนะครับ มีอะไรฝากไหมครับ ว่าแนะนำยังไงครับ ดูแลยังไงวัว
ไม่มีอะไรมากหรอก
ไม่มีอะไรมาก
แต่บ้านเรามีแต่ปล่อยอย่างเดียวแล้วก็
เอาเลี้ยงปล่อยอย่างเดียวเนาะ
ปล่อยอย่างเดียว
เลี้ยง ก็ไม่ได้ยุ่งยากตอนเช้าก็ปล่อยเขาก็เข้ามาเอง
ปล่อย ตอนเย็นมันก็เข้ามาเอง
แล้วถ้าเขาเกี่ยวแบบทำนาล่ะ จะขังไว้บ่
ทำนาเราก็ ขังไว้
ขังไว้ก็หาเกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าเราก็ฟางใส่
อ๋อเอาฟางให้กิน อันนี้ก็ฟางอยู่ใกล้ๆเนาะ
สม ครับ
นี่นะครับ มีไก่ด้วยข้างบน ไก่ก็ไว้กินแมลงกินอะไร นี่นะครับ เข้าท่านะครับแมลงไม่มีนะครับเพราะว่าไก่กระโดดกิน <laughs> ไก่จิกกินหมด โอ้นะครับอ่ะ
ไอ้ที่มัน
ขอบคุณพี่วินัทนะครับ ที่ให้ข้อมูลในการเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ